สวัสดีครับ วันนี้มาอธิบายการใช้เอกสาร วิเคราะห์ผิวหน้าแล้วก็โครงสร้างผิวนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นชุดผลิตภัณฑ์ของ Artistry ที่เราจะทำการตลาดนะครับ วิธีการใช้ก็คือ แผ่นนี้นะครับ เราก็จะเขียนชื่อของผู้ที่เราให้คำปรึกษาเบอร์ติดต่อนะครับ แล้วก็ชื่อของเราเองคือผู้ช่วยผู้แนะนำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปของใบหน้าโครงหน้านะครับ แล้วก็จะพูดถึงบริเวณต่างๆ เช่น บริเวณใต้ดวงตา มีแนวโน้มจะเกิดรอยคล้ำบวมนะครับ แก้มและหน้าผากอาจสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมทำร้ายผิวเช่นแสงแดดทำให้ได้มากกว่าบริเวณปกติต้องให้ดูแลเป็นพิเศษนะครับ ทีนี้โครงหน้านี้เราไว้ใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คืออย่างที่หน้าผากถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราหรือคนที่เราดูแลมีริ้วรอย กลางหน้าผากเราก็เขียนริ้วรอยเข้าไปที่หน้าผากเขานะครับ กี่เส้นนะครับ หางตามีรอยตีนกาไหม ถ้ามีรอยตีนกาก็เขียนรอยตีนกาเข้าไป มุมปากมีร่องน้ำหมากไหม ก็เขียนร่องน้ำหมากนะครับ ถุงใต้ตา ถ้ามีถุงใต้ตา ก็เขียนถุงใต้ตานะครับ ถ้ามีปัญหาฝ้ากระนะครับ เราก็เขียนเข้าไป ถ้ามีปัญหาสิว หรือมีปัญหาแห้งผากนะครับ เราก็จะใส่ลักษณะแบบนี้ไปให้เขาเห็นว่า อ๋อ ใบหน้าของเขาต้องดูแลตรงไหนบ้างนะครับ จากนั้นเราก็จะมาคุยเรื่องของโครงสร้างผิวนะครับ โครงสร้างผิวของเขาส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเกิดปัญหาริ้วรอย แปลว่าเกิดปัญหาความยืดหยุ่นที่อิลาสตินและคอลลาเจนนะครับ เกิดการฉีกขาดแล้วก็ทรุดตัวลงนะครับ ถ้าเกิดปัญหาสิวนะครับ ปัญหาสิวก็เกิดจากการที่ผิวหนังนะครับ ผลิตต่อมน้ำมันมากเกินไปนะครับ แล้วก็ออกมาข้างนอก หรือมีสิ่งสกปรกก็เกิดอาการอุดตันนะครับ เราก็เขียนการอุดตันในสิวไว้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหาฝ้ากระหรือจุดด่างดำ แปลว่ามีปัญหาที่เมลาโนไซต์นะครับ เมลาโนไซต์สายนี้อาจจะสร้างเม็ดสีที่เข้มผิดปกตินะครับ เราเขียนตรงนี้ไว้ได้เลยครับว่าเส้นนี้อาจจะสร้างเม็ดสีที่เข้มผิดปกติ แล้วเวลาเกิดขึ้นที่หน้าเรา มันก็อาจจะเกิดจุดฝ้ากระจุดด่างดำขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลก็คือเราก็จะดูแลด้วยตัวผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเมลาโนไซต์นะครับสำหรับผิวที่ขาดความชุ่มชื้นนะครับ ผิวที่ขาดความชุ่มชื้นหรือแห้งกร้านเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากเซลล์ผิวสูญเสียความชุ่มชื้น หรือว่าไม่หลุดออกภายใน สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ เมื่อเราได้โครงสร้างนี้แล้ว เราก็คุยกับเขาครับว่าผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลเขามีตัวไหนบ้างนะครับ แล้วเราก็ทำหน้าให้เขาแล้วก็สาธิตสินค้าผลิตภัณฑ์ให้ดู จากนั้นเราก็มา ติ๊กครับว่าเขาควรใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้าง เช่น ควรจะเช็ดเครื่องสำอางด้วย Makeup Remover นะครับ Makeup Remover ควรจะใช้ Illuminating Foam Cleanser นะครับ ควรใช้โทนเนอร์ของ Softening Lotion นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใช้ตัวไหนเราก็วงไว้นะครับ Eye Cream อ่ะก็วงไว้ปึ๊บนะครับ ประมาณนั้น ในระหว่างสัปดาห์ อาจจะใช้ Purifying Mask เพื่อดูแลสิวหรือว่า Brightening Mask เพื่อดูแลให้หน้ากระจ่างใสนะครับ จากนั้นพอเราทำหน้าให้เพื่อนเราเสร็จแล้ว วิเคราะห์โครงสร้างผิวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทิ้งกระดาษแผ่นนี้ให้เขาดู เพราะว่ากระดาษแผ่นนี้จะมีหน้าของเขา และปัญหาที่ควรจะแก้ พร้อมทั้งบอกสาเหตุว่าปัญหาเหล่านั้นที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร จากนั้นเขาควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ไหนในผลิตภัณฑ์ของ Artistry และตรงมุมนี้ครับ ตรงมุมนี้มี คิว อาร์ Code ที่เขาสแกนเข้าไปปุ๊บนะครับ เขาจะสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์และราคาสินค้าได้ทันที เพียงแต่ว่าเขาต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำหน้าเสร็จแล้ว เราวิเคราะห์โครงสร้างผิวเสร็จแล้ว อย่าลืมให้เขาสมัครด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ คิว อาร์ Code เนี่ยสแกนเพื่อสั่งซื้อสินค้าและตัดบัตรเครดิตได้ทันทีนะครับ นี่คือรายละเอียดของการใช้โครงสร้างผิว การวิเคราะห์ผิว และก็รายละเอียดของผลิตภัณฑ์ Artistry ครับ Kobkhun ครับ